สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ คลิปนี้เป็นแนวทางหวยฮานอยสูตรแยกนอย วันที่ 6 เดือน 9 ปี 68 นะครับผม สูตรแยกนอยนะครับ เมื่อวานนี้เข้าเป็น เข้าแค่นอยเดียวนะ เป็นฮานอยปกตินะ ปกติออกมา 787 นะ 787 แล้วก็ 58 นะ ปกตินะ เข้าเป็นตัวเน้น 87 แล้วก็เข้าเป็นตัวกัน 58 85 นะน้อยเดียว 0ไม่มาเลย 0เนี่ยผมได้ 807 นะ ผมเอา 0 ถ้าเอา 7 น่าจะได้ 2 หน่อยอยู่เนาะ เอา 0 ไม่มาเลยทุกคน ได้แค่หน่อยเดียวเอง มาตามลุ้นกันต่อแล้วกันเนาะ มาเริ่มจาก ฮานอย กาซาดกันเลยเป็นนอยแรก ฮานอยกาซาดนะยังไม่เข้าเลยทุกคน กลับมาทำนี่ยังไม่เข้าเลยนะ เด่นฮานอยกาซาดนะครับ วันนี้ก็จะเป็นเลข 1 นะ แล้วก็ 0 1 กับ 0 นะครับ ก็จะมี15 16 14 05 06 แล้วก็ 04 กันนะครับ 13 03 12 แล้วก็ 1 18 แล้วกัน ตัวฟันนะครับเป็นเลข 1 นะ ตัวเน้นก็จะมี ตัวเน้นนะครับก็จะมี 15 16 14 แล้วก็ 05 นะครับ ฮานอยกาซานะครับ ก็จบไปแล้ว ต่อไปนะครับก็จะเป็นหวยฮานอยพิเศษ ฮานอยพิเศษนะครับวันนี้ก็จะเป็น5นะ5กับ2นะครับ5กับ2นะครับก็จะมี54 58 57 24 28แล้วก็27นะครับการ56 26นะ51แล้วก็59 59ไหม29ดีกว่า ไม่เอา59เอา29ตัวฟันนะครับเป็นเลข5นะตัวเน้นก็จะมี สำหรับตัวเน้นก็จะมี54 58 57แล้วก็24นะครับ หวยฮานอยพิเศษนะครับก็จบไปแล้วต่อไปก็จะเป็น ฮานอยปกตินะครับผม นี่แหละวันนี้นะ5กับ2นะครับก็จะมี59 56 53 29 26แล้วก็23นะครับ กันนะครับ57 27 51นะครับผม51แล้วก็28นะ คงไม่มา58ตัวเดิมนะ ผมเอา51แล้วก็28ตัวฟันนะครับเป็นเลข5นะตัวนี้ก็จะมี สำหรับตัวเน้นก็จะมี 59 56 53 แล้วก็ 29 นะครับฮานอยปกตินะครับก็จบไปแล้ว เนาะต่อไปนะครับ ต่อไปก็จะเป็น VIP วันนี้5กับ2แน่นอนขอให้เข้าวันนี้ ก็จะมี 53 57 59 23 27 แล้วก็ 29 นะครับ ตัวกันนะครับก็จะมี 58 28 56 นะ 50 ละกันนะเน้นที่ 5 นะ เน้นที่เลข 5 นะครับ ตัวเน้นก็จะมี 53 57 59 แล้วก็ 29 นะครับ หวยฮานอยนะครับ สูตรแยกนอย <coughs> สูตรแยกนอยนะครับ ก็จบไปแล้วต่อไปก็จะเป็นตัวเลข 3 ตัวเลขวันนี้นะครับ ก็จะมีเลข 5 เลข 2 แล้วก็เลข 9 นะครับผมนะพี่ๆท่านใดมีตัวเด่นอยู่แล้วนำเอาตัวเด่นมาจับคู่กับ 529 ได้เลยนะ มีไม้เห็นอย่างแน่นอน ฝากกดไลค์กดติดตามให้กันด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ